เดี๋ยววันนี้มากินมะไฟนะคะมะไฟนะคะ นี่นะคะมะไฟ อันนี้เรียกมะไฟนะคะ มะไฟลูกใหญ่ๆนะคะ
ถ่ายดูเหรอแหมไป
มันเม้งมันเม้นอยู่เลย
มันเหมือนหวานแต่มันไม่ค่อยหวานนะคะ เนี่ยค่ะ
ใหญ่คนตัวหนึ่ง หนูเล็กไม่ไป
มะไฟพวงใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ นี่นะคะ กินมะไฟมะไฟ เนี่ยค่ะ